นะก็เมื่อช่วงเช้า อาจจะเกิดความ สับสนผิดพลาดในเรื่องข้อมูลนะฮะก็เมื่อช่วงเช้าเนี่ยมีผู้สื่อข่าวถามผมว่าเอ๊ะวันนี้จะมีแถลงข่าวเรื่องน้องชมพู่เหรอผมบอก เอ๊ะผมว่าไม่น่าจะมีนะฮะเพราะว่าผมก็ทำงานอยู่ที่นี่ไม่เห็นมีใครแจ้งอะไรเลยเขาถามว่าเมื่อไหร่นะฮะ ผมก็บอกว่าท่านผบ.ตร.เคยพูดไปแล้วว่าภายในเดือนมิถุนาเนี่ย คงจะได้รู้ผลกันว่า คดีนี้สรุปยังไงนะครับแต่ผลเป็นไงผมบอกว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าท่านผบ.ตร.ยังถามสื่อมวลชนเคยถามสื่อมวลชนว่าการจะ ผลจะเป็นบวกหรือลบดีไม่ดีก็แล้วแต่พี่น้องสื่อมวลชนแล้วแต่ประชาชนจะประเมินนะครับ คือผมก็ไม่ทราบว่าความเป็นไปเป็นมาคดีเนี่ยจะเป็นไงเพราะผมไม่ได้อยู่ในทีมสืบสวนสอบสวนนะครับ ก็คุยกับน้องสื่อมวลชนเมื่อเช้านี้ถาม ยืนยันแค่ว่าวันเนี้ยจะไม่มีเรื่องนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะถามว่ามีเรื่องนี้ในวันนี้นะฮะ นี่น้องถามว่าจะเมื่อไหร่ก็ผมก็บอกว่า ก็คงภายในเดือนนี้ตามที่ท่านผบ.บอกผมก็ไม่ได้กำหนดวันเลยบอกน้องบอกว่าภายในกี่วันกี่เดือนผมก็คงเร็วๆนี้มั้งครับผมก็พูดแค่นี้เองก็ว่าเร็วๆนี้ผมก็ตอบไม่ได้ว่ากี่วันอาจจะเป็น7วัน15วันหรือเดือนนึงก็เป็นไปได้ผมก็พูดแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นการเอาไปลงแล้วไปตีความเนี่ยผมคิดว่ามันเกิดความเข้าใจผิดและเกิดความเสียหายในทางคดีนะครับผมก็เลยอยากจะ เรียนชี้แจงตรงนี้นะฮะว่าอยากจะสื่อไปถึงสื่อมวลชนนะฮะอย่าไอ้เรื่องการดำเนินการทางคดีเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่อง ต้องพิถีพิถันเป็นเรื่องการนำเสนอเพราะว่ามันอาจจะเกิดความเสียหายในทางรูปคดีได้ก็ขอชี้แจงสื่อมวลชน เป็นอย่างนี้ฮะ
ความละเอียด ความชัดเจนที่ทางผบ.กำหนดจะชี้แจงกับสื่อมวลชนเนี่ยตรงนี้มันมีข้อสรุปอย่างครับท่าน
ผมบอกไม่ได้อันนี้มันเป็นเรื่องของคณะทำงานสืบสวนสอบสวนนะครับท่านผบ.ตร.เคยพูดแค่ว่าในเดือนมิถุนายนนี้นะสื่อมวลชนก็ได้ยินพร้อมๆกับผม
ครับ ครับ
ผมก็ได้ยินแค่นั้นเอง
แล้วก็ยังอยู่ในกรอบนี้ไหมท่าน
ก็ ท่านก็ไม่ได้ว่า มาพูดเปลี่ยนแปลงอะไรตามที่เคยให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนครับ
ครับ
ผมก็ได้ยินพร้อมๆกับสื่อมวลชนเท่านั้นเองว่าภายในเดือนนี้ก็จะมีการสรุปผลคดีเรื่องนี้แต่จะสรุปเป็นอย่างไรท่านก็ยังบอกสื่อมวลชนเลยว่า
อือฮึ
ก็รอดูกัน
อืม
นะฮะ
อืมซึ่งในส่วนของทีมงานตอนเนี้ยมันยังติดขัดในเรื่องอะไรฮะ
คือผมไม่สามารถทราบในรายละเอียดได้นะครับเพราะการดำเนินการสืบสวนสอบสวนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ชุดปฏิบัติการเนี่ยเขาว่ากันไปเขาคงไม่เอามาบอกทุกขั้นตอนนะครับก็คือจะสรุปได้ก็ต่อเมื่อมีการแถลงสรุปคดีซึ่งท่านผบ.ก็คงจะกำหนดอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นเมื่อไหร่นะครับผมขอยืนยันว่าผมไม่เคยพูดว่าผม
อืม
จะรู้ตัวคนนู้นคนนี้หรือจะแถลงเมื่อนั้นเมื่อนี้ผมไม่เคยพูดเลยนะฮะก็มาถามผมเองว่า วันนี้มีไหมผมก็ตอบว่าวันนี้ไม่มี ผมก็ไม่เคยพูดว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วหรือไม่รู้ตัวคนร้ายผมก็บอกว่า คำว่าสรุปผลคดีเนี่ยหมายความว่า อย่างไรรู้ตัวคนร้ายจับแล้วแจ้งข้อหาอะไรผมไม่เคยพูดเลยผมก็ผมไม่ทราบเหมือนกันผมทราบเหมือนพี่น้องสื่อมวลชนตามที่ท่านผบ.พูดไปว่า เราจะสรุป แจ้งให้พี่น้องสื่อมวลชนในเดือนนี้ แต่ว่าจะเป็นอย่างไรผมตอบไม่ได้ผมไม่ได้ชุด สืบสวนสอบสวนนะฮะ
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะอย่างก่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ